ทำไมวัดแต่ละวัดต้องมีคำสอนที่เป็นเหมือนว่าไม้กระดานแปะตามต้นไม้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อต้นไม้พูดได้ฉันก็มีแต่มันพังไปหมดแล้วเมื่อก่อนนี้ติดเต็มไปหมดเลยทุกต้นติดหมด
ที่ผมตรงนี้มีอยู่ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเดินเข้ามา
แสดงว่ามันยังหน้าด้านทนอยู่
<laughs>
ที่จริงติดมาตั้งแต่เริ่มสร้างวัดมาก่อนนี้ทำป้ายเป็นป้ายไวนิลไงแล้วมันอยู่ไม่ทนก็มาเปลี่ยนเป็นป้ายไม้บ้าง
ครับ
บางทีเขาก็เปลี่ยนให้บางทีเขาไม่อยากเปลี่ยนอะไรเงี้ย มีทุกต้นแหละมาก่อนนี้แต่มันก็เป็นเรื่องที่ คนสมัยนี้ไม่อ่านนะ
ครับ
คนสมัยนี้ไม่อ่านหรอกของดีๆมันเป็นของน่าเบื่อแต่ถ้าของเน่าๆนะโอ้โหตาสว่างเลยเข้าไปดู
<laughs>
มันเป็นเรื่องจริงสันดานคนสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆใครจะปฏิเสธไม่ได้ฉันก็ไม่ได้ไปพูดให้เกิดความรุนแรงแต่เห็น
ครับ
ความจริงก็เอามาพูดกันว่าคนสมัยนี้ถ้าข่าวดีๆเราไปช่วยทำบุญสุนทานไปทำคุณงามความดีเขาไม่เป็นข่าวหรอก
ครับ
ลองไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอะไรนี่โอ้โหเป็นข่าวคึกโครมเลยพิธีกรชื่อดังวัดอ้อน้อย
<laughs>
ไปทำอะไรทำ ชำเรา
ดีนะ
ข่มขืน
ดีนะพิธีกรมีหลายคนนะครับวันนี้
ใช่ใช่ใช่ ฝ่ายคนข้างบ้านอะไรก็ว่าไปโอ้เป็นข่าวดังแต่ว่าพิธีกรวัดอ้อน้อยมาปุจฉาวิสัชนาเงียบกิ๊บ ไม่มีเป็นข่าว นี่ไง
ครับ
มันก็เลยคุ้นชินกับการเสพของเน่าสังคมชอบเสพของเน่ามากกว่าของดี และของเน่าเนี่ยมันดูเป็นของหวานสำหรับสังคมแต่ของดีเนี่ยเป็นของเฟื่อนขมสำหรับคนในสังคมที่จะเสพ
ครับ
เราก็ไม่ค่อยอยากได้ยิน จบ